น้ำท่วมและไฟฟ้าดับอาจเป็นภัยคุกคามใหญ่สำหรับชีวิตประจำวันของเราแต่รู้หรือไม่ว่าการจัดการน้ำ และไฟฟ้าอย่างฉลาดสามารถป้องกันวิกฤตเหล่านี้ได้นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจจากกฟผ.ที่กำลังเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อให้ทุกอย่างราบรื่นแต่มาดูกันว่าพวกเขาทำได้อย่างไรและมีอะไรที่หลายคนอาจมองข้ามไปบ้าง ในช่วงนี้กฟผ.หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกำลังติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนซึ่งเกิดจากอิทธิพลของร่องมรสุมซึ่งเป็นเส้นอากาศที่นำพาฝนมาจากทะเลอันดามัน ทำให้เกิดฝนตกปานกลางถึงหนักในบางจุดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมชาติแต่เป็นการเตรียมพร้อมเพื่อรักษาความมั่นคงของระบบไฟฟ้าและระดับน้ำในเขื่อนต่างๆให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด กฟผ.ร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆในการเฝ้าสังเกตการเหล่านี้อย่างละเอียดเพื่อดูแลระบบผลิตและส่งไฟฟ้าในพื้นที่ที่กล่าวมาให้การจ่ายกระแสไฟฟ้าเป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาไฟฟ้าดับที่อาจเกิดจากน้ำท่วมหรือความเสียหายอื่นๆและนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้การเตรียมมาตรการฉุกเฉินไม่ใช่แค่การป้องกันแต่ยังรวมถึงการระดมจิตอาสาเพื่อบรรจุถุงยังชีพ และช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยอย่างเร่งด่วน เช่นในจังหวัดอุตรดิตถ์และสุโขทัยซึ่งยังไม่กระทบต่อระบบไฟฟ้าแต่การเตรียมพร้อมเช่นนี้ช่วยลดความเดือดร้อนได้มา ก็ สำหรับสถานการณ์น้ำในเขื่อนใหญ่กฟผ.ได้ปรับแผนการบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ท้ายน้ำเป็นหลักตัวอย่างเช่นเขื่อนสิริกิติ์ในภาคเหนือ ปัจจุบันมีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำอยู่ที่ เก้าพันห้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองห้า ของความจุทั้งหมดสามารถรับน้ำเพิ่มได้อีก สี่ร้อยห้าสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ สี่จุดเจ็ดห้า เพื่อรองรับฝนที่อาจตกต่อเนื่องในช่วงปลายฤดูฝนและเพื่อป้องกันน้ำล้นเขื่อนที่อาจก่อให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ ที่น่าสนใจคือการปรับการระบายน้ำเขื่อนสิริกิติ์ได้เพิ่มการระบายน้ำจากวันละ สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรเป็นวันละ ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อควบคุมระดับน้ำ ให้สมดุลในขณะที่เขื่อนภูมิพลซึ่งอยู่ใกล้เคียงมีปริมาณน้ำ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสาม ของความจุสามารถรับน้ำได้อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ สิบสองจุดเจ็ด แต่กลับลดการระบายน้ำจากวันละ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือวันละ ห้า ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการควบคุมน้ำไหลผ่านเขื่อน เจ้าพระยาซึ่งเป็นจุดสำคัญในการจัดการน้ำสำหรับภาคกลาง รวมทั้งสองเขื่อนการระบายน้ำไม่เกินวันละ สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรตามมติจากคณะอนุกรรมการอำนวยการด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการทำงานร่วมกันเพื่อลดความเสี่ยงน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำแต่ที่นี่คือจุดที่อาจเกิดความเห็นแตกต่างบางคนอาจมองว่าการระบายน้ำน้อยเกินไปอาจทำให้เขื่อนเต็มเร็วเกินไปส่งผลต่อการมีน้ำใช้ในฤดูแล้งแต่ในทางกลับกันการระบายมากเกินไปอาจทำให้พื้นที่ท้ายน้ำประสบภัยน้ำท่วมอย่างหนัก คุณคิดอย่างไรกับการตัดสินใจนี้มันสมดุลพอหรือไม่ ส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ก็มีบทบาทสำคัญปัจจุบันมีน้ำในอ่าง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ แปดสิบแปดจุดสามห้า ของความจุสามารถรับน้ำได้อีก สองร้อยแปดสิบสามจุดสามหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ สิบเอ็ดจุดหกห้า และได้ปรับลดการระบายน้ำเพื่อบรรเทาผลกระทบน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำด้านท้ายน้ำเช่นกัน กฟผ.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามเขื่อนใหญ่ที่มีน้ำมากอย่างใกล้ชิดเพื่อปรับแผนให้เหมาะสมที่สุด โดยรวมแล้วเขื่อนใหญ่ต่างๆของกฟผ.มีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำทั้งหมด ห้าหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ แปดสิบหก ของความจุซึ่งมากกว่าปีที่แล้วถึง ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถรับน้ำได้อีก แปดพันแปดร้อยหก ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ สิบสี่ และยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัย มีศักยภาพเพียงพอในการรองรับน้ำตลอด ฤดูฝนนี้คุณสามารถติดตามข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช วอเตอร์ ดอท อีกา ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช หรือแอปพลิเคชันมือถือ EGAT ONE เพื่อเห็นภาพรวมได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม การจัดการน้ำและไฟฟ้าไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคแต่ยังเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่อาจส่งผลต่อชีวิตหลายล้านคน เช่นการเลือกระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมในปัจจุบันแต่เสี่ยงต่อการขาดน้ำในอนาคต หรือการรักษาไฟฟ้าที่มั่นคง เพื่อเศรษฐกิจแต่บางครั้งอาจต้องเผชิญกับต้นทุนด้านสิ่งแวดล้อมคุณเห็นด้วยกับแนวทางของกฟผ.หรือไม่ มีมุมมองอื่นที่ควรพิจารณาไหม แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเพื่อให้เราได้เรียนรู้จากกันและกัน